วิสาหกิจชุมชนสตรีโรงลาดมีตะกร้ามาขายค่ะ วิสาหกิจชุมชนสตรีโรงลาดค่ะ มีตะกร้ามาขายของผู้สูงอายุ
พี่แมวอันนี้ขายราคาเท่าไหร่คะ
สามร้อยห้าสิบค่ะ
อีกตะกร้าหนึ่งล่ะคะ
อันนี้เก้าร้อยค่ะ ลายสวยค่ะ
อันนี้ล่ะคะ
อันนี้เก้าร้อยค่ะ ราคาประยุกต์
โอเคครับ
สนใจโทรสั่งซื้อได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า แปด ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด เก้า ค่ะ